ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีนี่ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่มาดูเจ้าใจสิงครับตัวนี้ครับ เอฟ ซี บอกให้จดจวดให้ดูหน่อยครับจดจวดให้ดูหน่อยครับบอกได้เลยครับเดี๋ยวจดจวดให้ครับนี่จวดกับไอ้เจ้า เจ้า เล็กขึ้นดานครับเล็กขึ้นดานครับเจ้าเล็กครับนี่ นี่ครับ แต่ตอนนี้เป็นริ้วเฟืองครับนี่ แต่ตอนนี้มีนกกุกเดียวครับใจสิงนี่ครับราคาพิเศษเลยครับวันนี้ ไกลถึงวันเวลาครับไปเลยครับนี่เอาตัวละตัวนี้พันเจ็ดนี่ ตัวนี้สองพันนี่ครับลดให้ครับไม่รวมส่งครับอย่าลืมโปรดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับต่อได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ครับนี่ดูครับ จุดจวดจุดจวดครับ ดูอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้มีโอใหม่มารับชมครับนี่ โอนจริงส่งจริงครับโทรสอบถามได้ครับไม่แพงครับนี่ จุดจวดจุดจวดเก่าๆครับจุดจวดมาแล้วราคาพิเศษเลยครับนี่คู่นี้เลยครับนี่ครับ ชอบตัวไหนมันจะได้จัดส่งครับโอนจริงส่งจริงครับไม่ได้โม้ครับนี่ครับนี่ เอฟ ซี ดูครับ แบ่งปันไปเล่นแบ่งปันไปเลี้ยงครับนี่ อย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับจะได้มีโอใหม่ๆรับชมครับนี่ สวัสดีครับ